พี่น้อง สวัสดีครับผม นี่ครับพี่น้อง มาเก็บเห็ดอีกแล้วมื้อนี้ หลังจากฝนตกสองสามมื้อเรียงกัน นี่ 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 เพียพี่น้อง จักเห็ดอิหยังเนี่ย จักกินได้บ่กินได้ เก็บไปก่อน เพีย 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 ดอกหนึ่งกำลังแตกออกครับ เอา เก็บเอา เก็บเอา นี่
เห็ดถ่านเลือด
อันนี้เขาจะเห็ดถ่านเลือดนะ เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน
เป็นสีแดง
กำลัง นี่ดอกหนึ่งกำลังออกครับ นี่ละ เก็บเอาอยู่ป่านี่ละทุกคน จะป่าคนหลายๆ พี่น้อง มาเก็บเห็ด อ่ะ ไป ไป ไปเคลียร์เอา โอ้ เพีย เพีย กำลังแตกออกเนาะ บ่เห็นมัน ไป นี่ครับ เห็ดอีกดอกหนึ่ง มา ค่อยๆ หาได้แบบนี้ หาเร็วบ่พ้อ พี่น้อง พ้อเห็ดขาลายดอกหนึ่ง นี่ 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 เห็ดขาลาย นี่บ่ ป่านี่ละ ป่านี่ละ เอ้า คนหลาย มาเก็บเห็ดก็ได้ ค่อยๆ หา ไหน เจออีกแล้วเหรอ มาพี่น้องมา อ้าว มันเห็ดหยังน้อนี่ ฮะ นี่เห็ดอันที่เขาพ้อ
มันกินไม่ได้ เอ้า เป็นเห็ดกระแป้งตายนะ
ฮะ
เห็ดตาย เจ้าของบ่เห็นเห็ดออก ข้างหลังเจ้าของหั่นน่ะ หั่นนะ น่ะ ฮ่มไม้หั่นน่ะ
ไหนวะ
นั่นน่ะ
โอ้โห มันมาหลบซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เอง นี่ หาบ่ดีก็บ่พ้อเด้อ ตาบ่ดี เห็ดขาลาย เอา ใส่กะต่า ใส่กะต่า อ้าว นี่ ไป เอาไป พ้อแล้วครับพี่น้อง ดอกหนึ่ง พ้อนำเขาแล้ว นี่ พ้อแล้ว พ้อแล้ว โอ้ นู่นอีกดอกหนึ่ง นี่ครับ นี่ นี่ นี่
สองดอกนะจ๊ะ
สองดอกเหรอ
ดอกเล็กๆ
นี่ สองดอกครับ สองดอก
นี่ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ
นั่น เห็นบ่ ไปย่างกลับคืนมาอันพ้อโลด จะเฝ้าหนีจากป่านี่หยังวะ ป่านี่มันยังพอมีอยู่ ไหน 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 ตาลายหรือเปล่า
ตาลายจ้ะ
นี่ไง นี่ โคนใหญ่
ๆ นี่จ้ะ อีกดอกหนึ่ง
เฮ้ย
อยู่จ้ะ
โอ้ย ไป ไป ไป
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้
ตรงกลางเลยจะเห็นปะ
อ๋อ โอ้ บอกแล้วให้วนกลับคืน นี่ ใกล้เต็มตาแล้ว จ๊ะเอ๋ พ้อแล้ว ย่างวนสองรอบสามรอบก็พ้ออยู่ นี่ดอกหนึ่ง เดี๋ยวหาเบิ่งอีกเกินป่านี่ ทรงคือ ทรงคืออยู่ โอ้ เห็ดอีหยังน้อนี่ มันเห็ดหยังน้อนี่ เห็ดอีหยังน้อครับนี่ มันเห็ดเบี้ย เห็ดกินได้น้อนี่ เห็ดปวกบ่ บ่เอาเห็ดเบี้ย ไป ไป ต่อเฮา พ้ออีกดอกหนึ่งแล้วครับ โอ้ แต่ว่าเน่าคักดอกนี่ ดอกนี่เน่า นี่ปะเนาะ นี่ชมผลงานครับผม มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ นี่ หิวน้ำแล้ว บ่ได้เอาน้ำมานำ มากันสองคนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า วันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ มื้อนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ